ความขัดแย้งของคนอื่น คือความบันเทิงของเรา สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง romantic killer หรือชื่อภาษาไทยนักฆ่าโรแมนติกเจ็ดเต็มสิบ บวกแนะนำครับ ไม่มี spoil เรื่องย่อนางเอกของเรื่องนี้โฮชิโนะมีของชอบอยู่สามอย่าง อย่างแรกคือแมว อย่างสองคือเกม อย่างสามคือช็อกโกแลต แต่อยู่ๆมาวันหนึ่งของทั้งสามอย่างของนางกลับถูกจอมมารริบไปเอาจริงๆตามบทมันคือเทวดานะ แต่ผมว่ามันเป็นจอมมารดีกว่า และหากอยากได้ของรักทั้งสามสิ่งนี้กลับมา นางเอกต้องมีแฟนก่อนจบม.ปลาย ซึ่งนางเอกเนี่ยเป็นคนที่แอนตี้ความรักมากๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ รีวิวโดยภาพรวมนะครับ มันเป็นแอนิเมชัน love comedy ที่เอาคำว่า comedy อะนำหน้าแบบโด่งๆเลย แต่แม้ถึงจะ comedy นำโด่งนะครับ เนื้อเรื่องแก่นหลักของมันกลับเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเข้าถึงง่ายมากๆอ่ะ หากใครเบื่อแนวแอคชั่นแนวฮาเร็มผู้หญิงเยอะๆเนี่ยแล้วอยากมาดูอะไรที่แปลกแยกมาบ้างเนี่ย เรื่องนี้ผมแนะนำสุดๆเลยครับ รีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยสิ่งที่ผมชอบนะ คอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้จะเอาคอนเซ็ปต์ของนางเอกแนว love comedy อ่ะมาล้อเลียนครับ อะไรที่นางเอกแบบปกติทั่วๆไปอ่ะเขาไม่ทำกันอ่ะไอ้นางเอกเรื่องเนี้ยโฮชิโนะอ่ะทำเต็มที่และทำแบบบ้าบอแบบฮาสุดๆเลย โดยส่วนตัวผมที่เป็นคนที่แบบเบื่อแอนิเมชันแนวฮาเร็มนะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษและแปลกใหม่และสนุกสำหรับผมสุดๆเลยอ่ะสองการเล่าเรื่องครับ เรื่องนี้คือ อืมผมไม่รู้สึกเลยว่าช่วงไหนอ่ะการเล่าเรื่องมันสะดุดสักนิดเลยอ่ะมันลื่นไหลและน่าติดตามสุดๆอ่ะแป๊บๆรู้สึกตัวอ้าวจบแล้วเหรอเนี่ย ทุกอย่างในเรื่องมีเหตุมีผล หรือหากไม่มีเหตุผลรองรับเนี่ย ผมก็สามารถตีไปได้ว่ามันเป็นฝีมือของเอวาเนี่ย ต่อมาคือมุกครับ บอกเลยว่ามุกของเรื่องเนี้ยเขาสามารถทำให้ผมฮาได้หลายช็อตในความบ้าของนางเอกและในการกล้าเล่นของนักเขียนเลยอะแล้วนอกจากความสร้างสรรค์ในการคิดมุกนะไอ้มุกแต่ละมุกเนี่ยก็ไม่ได้ใส่มาพร่ำเพรื่อครับเขาใส่มาพอดีพอดีถูกจังหวะมากด้วยซีนไหนที่ดราม่าอยู่ใช่ป่ะแล้วเขาอยากจะใส่มุกมาอย่างเงี้ยนะเขาอยู่ๆไม่ได้ใส่มาเลยนะเขาแบบค่อยๆแบบเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ใส่มาอีกทีนึงมันทำให้แบบ mood tone ของเรื่องเนี้ยไม่เสียทรงไปเลยอ่ะทั้งการเล่าเรื่องและมุกเนี่ยมันเลยไปด้วยกันได้แบบสุดๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะต่อมาคือตัวละครครับตัวละครเรื่องนี้ชอบสุดๆคือนางเอกเนี่ยมันมี character แบบชัดเจนแบบสุดๆเลยครับอย่างนี้แหละเป็นผู้หญิงที่ผมอยากเป็นเพื่อนด้วยอ่ะและในชีวิตจริงนะผมก็มีเพื่อนอย่างเงี้ยคนหนึ่งและส่วนของตัวพระเอกหลายๆคนเนี่ยทั้งเออคนหล่อนักกีฬาคนรวยเนี่ยแอนิเมชันเรื่องอื่นๆอ่ะที่เป็นแนวความรักอ่ะไอตัวละครอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วมีเกลื่อนมากด้วยในเรื่องนี้เขาก็สามารถเล่าให้มันดูแตกต่างและทำให้ผมรู้สึกว่าผมอินไปกับตัวละครเหล่านี้ได้ตอนเผชิญหน้ากับปัญหาและตอนก้าวผ่านปัญหานั้นไปและเติบโตขึ้น มันเป็นหนัง love com ที่ผมรู้สึกว่าตัวละครอ่ะโคตรมีมิติเลยอ่ะเหมือนคนจริงๆที่แบบเจอปัญหาอย่างเงี้ยอยู่ทุกวี่ทุกวัน สิ่งสุดท้ายคืองานภาพครับแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ส่วนงานภาพเนี้ยมันมีทั้งสิ่งที่ผมชอบเฉยๆและรู้สึกว่าแย่เลยผมขอพูดถึงสิ่งที่ผมชอบก่อนนะครับ ที่สุดของที่สุดในงานภาพของเรื่องนี้คือชีวิตชีวาของตัวละครครับไอ้ตัวละครเรื่องนี้นะเคลื่อนไหวได้โคตรอิสระและเคลื่อนไหวแทบตลอดอ่ะไอ้การหยุดฟงหยุดเฟรมเนี่ยแทบไม่มีเลยอ่ะมันเลยทำให้ตลอดทั้งการดูอ่ะผมไม่รู้สึกเลยว่าช่วงไหนมันน่าเบื่อเพราะภาพมันเคลื่อนไหวตลอดอ่ะ ส่วนที่ผมเฉยๆนะครับงานฉากครับ เอาตรงๆนะผมตีว่าห่วยแตกเลยก็ได้แต่ผมมีเหตุผลรองรับบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมให้เฉยๆดีกว่า เพราะว่างานภาพตรงนี้นะโอ้บางครั้งอะผมรู้สึกว่าเหมือนเอาภาพถ่ายอะมาทำให้เบลอและแปะไว้ด้านหลังตัวละครอะ บางฉากผมรู้สึกอย่างนั้นเลยหรือฉากที่ตัวละครเดินในอาคงอาคารเงี้ยผมก็มองแปลกๆนะว่าสัดส่วนของคนอะ มันจะอยู่ลักษณะนี้จริงๆเหรอในอาคารที่มีขนาดใหญ่ประมาณเนี้ย มันรู้สึกเลยว่ามันเป็นแบบฉากที่ดีได้เลยอะกระทั่งฉากโซฟาในห้องรับแขกบ้านนางเอกนี่นะรู้เลยว่าใช้ ทรี ดี ในการทำเพราะว่ามันดูโดดจากตัวลายเส้นตัวละครมากเลยและหลายๆฉากในเรื่องนี้นะก็แอบใช้ ทรี ดี ในการทำแบบว่าอือหือ ดูแข็งแบบโป๊กๆอ่ะ แค่นี้ผมก็ตีตกว่าเป็นงานฉากที่ห่วยได้แล้วนะ ที่ผมให้เฉยๆเพราะว่าการขยับการเคลื่อนไหวตัวละคร งานอนิเมะหลักๆอ่ะ มันสามารถกลบจุดด้อยตรงเนี้ยไปได้เยอะเลย สมมุติว่ามีสองตู้ ตู้หนึ่งใส่เพชรเอาไว้กับอีกตู้หนึ่งใส่คนแบบเต้นเอาไว้ตลอดเวลาเนี่ยและใช้ผ้าคลุมมาเปิดออกมาพร้อมๆกันเนี่ย สายตาของคนเราอ่ะ จะมองตู้ที่มีคนเต้นก่อนตู้ที่มีเพชรอยู่แล้ว มันเป็นทริคการดึงความสนใจของสายตาคนดูอย่างผม แทนที่จะไปมองแบบฉากห่วยๆแบบเจาะจงเพ่งสมาธิขนาดนั้นอ่ะ แต่ยกเว้นฉากฝนตกต้นเรื่องฉากหนึ่งอะเพราะมันคือฉากฝนตกในแอนิเมชันที่ห่วยแตกที่สุดสำหรับผมเท่าที่ผมเคยดูมาแล้ว คือแบบฝนบ้าอะไรลอยจากตัวละครลอยจากฉากขนาดนั้นนะแบบโอ้โห เหมือนใช้เอฟเฟกต์ในมือถือโทรศัพท์ทำเลยอะฉากนั้นอะ แต่ด้านฉากผมก็ยังให้เฉยๆอยู่นะครับ ต่อมาคือส่วนงานภาพที่ผมไม่ชอบครับ เอกลักษณ์แอนิเมชันหลายเรื่องที่ทำมาจากมังงะเนี่ย ส่วนใหญ่งานภาพของแต่ละเรื่อง จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปครับ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีเลย ผมรู้สึกเลยว่าลายเส้นของเรื่องนี้มันจืดชืดมาก ทั้งที่ในมังงะเนี่ยผมไปเปรียบเทียบดูแล้วนะ ผมรู้สึกว่าในมังงะที่เป็นลายเส้นของอาจารย์ผู้เขียนอะมีความโดดเด่นเฉพาะตัวกลิ่นอายของตัวเองอยู่อะแต่ในแอนิเมชันนี้นะ ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยอะอีกสักแป๊บนึงอะผมก็ลืมแล้วว่าเฮ้ยไอตัวละครตัวนี้นะมาจากเรื่องนี้ หรือฉากฉากนี้นะมาจากเรื่องเนี้ยผมคงลืมไปเลยอะแล้วพองานภาพลายเส้นมันขาดเอกลักษณ์นะ ผลต่อเนื่องก็มีต่อครับ ตัวละครไอการออกแบบดีไซน์ตัวละครในเรื่องนี้นะนางเอกคือที่หนึ่งของผม แต่ตัวละครที่เหลือเนี่ย แค่ผ่านๆครับ แต่หากมันมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่านี้ทำให้มันดูโดดเด่นได้มากกว่านี้ไอตัวละครหลายตัวคะแนน character design ภายนอกอ่ะมันจะดียิ่งขึ้นและน่าจดจำยิ่งกว่านี้ได้ ผมดูจบมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ย ผมไม่เห็นในเฟซใน Twitter หรืออะไรเลยอะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยอะมันทำให้ผมเห็นเลยว่าคนอะแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เรื่องเนี้ยคือเรื่องอะไร ตัวละครเรื่องเนี้ยมาจากเรื่องอะไร เพราะมันขาดเอกลักษณ์ไง งานภาพมันขาดเอกลักษณ์เกินไป อย่าง Devilman Crybaby เนี่ยที่ผมมารีวิวช้ากว่าชาวบ้านประมาณหลายปีเนี่ย ถึงงานภาพมันจะมีเผา มีแบบแปลกๆพิลึกพิลึกพิลั่นบ้างอะ แต่มันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันแบบสุดๆเหมือนกันทำให้ผมชอบได้ อีกอย่างคือเขม่าวควัน ที่บางครั้งผมก็เห็นที่หัวนางเอก หรือที่เสื้อผ้าตัวละครและฉากต่างๆ ผมคิดว่าไอ้การที่เอาเขม่าวควันดำๆเนี่ยมาแปะตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นการสร้างเอกลักษณ์แล้วหนึ่ง และพยายามกลบงานเผาหนึ่ง แต่จากความรู้สึกผมที่ดูจนจบนะ มันดูค่อนข้างจะสกปรกอ่ะ เอาออกไปเลยก็ได้ มันเหมือนกับกรณีเทคเคนอ่ะที่ใส่หัวสามเหลี่ยมมาให้ทุกตัวละครอ่ะ คือจะใส่มาทำไมก็ไม่รู้ ถ้าหากคิดว่าจะสร้างเอกลักษณ์อย่างนี้นะ ผมมองว่าไม่ต้องทำเลยดีกว่า แต่ดูๆทรงแล้วผมว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลของไอ้เรื่องนี้นะ มันขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เขาได้รับมา และเวลาในการผลิตที่ค่อนข้างจะกระชั้นน่าดู มันเหมือนคล้ายๆกรณีของเอ่อ มหาศึกคนชนเทพเลย เรื่องนี้หากทีมงานกากผู้กำกับไม่ได้เรื่องนะ ผมมองว่าคงพังยับเยินแน่นอนเลย แต่เขาสามารถดึงจุดเด่นตรงนั้นอะออกมาชูให้ผมเห็นได้ ผมก็เลยให้เจ็ดเต็มสิบโทษ Netflix นี่แหละ ผมคิดว่า Netflix อ่ะเขาเหมือนแบบว่าพยายามทำงานแบบเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพอ่ะ เรื่องไหนดังก็โชคดีไป เรื่องไหนไม่ดังก็ตามยถากรรม สรุปสั้นๆนะครับ มันคือแอนิเมชันที่ผมแนะนำเลยว่าหากใครแบบเบื่อๆแอนิเมชันใน แนวฮาเลมแนวแอคชั่นก็ลองหาดูได้ครับ ทาง Netflix ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บาย